My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว ถ้า iPhone 12 ออก iPhone รุ่นเก่าจะลดราคาเท่าไหร่ มาวิเคราะห์กัน นับวันยิ่งใกล้เข้าไปอีกแล้วสำหรับการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ก็คือ iPhone 12 ครับ หลายๆท่านน่าจะเริ่มลังเลกันแล้ว ว่าจะซื้อ iPhone 12 ดี หรือจะซื้อ iPhone รุ่นเก่าที่ลดราคา แล้วมันจะลดเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับ ก่อนจะไปชมการวิเคราะห์ ผมมีหนึ่งคำถามมาให้ตอบกันครับ คุณจะซื้อ iPhone 12 หรือ iPhone ตัวท็อปรุ่นเก่าที่ลดราคา รบกวนตอบในคอมเมนต์ให้นิดหนึ่งนะครับ เป็นคำถามที่คนถามกันเข้ามาเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ iPhone รุ่นใหม่ๆออกมา ก็จะมีกลุ่มคนที่เล็งตัวเก่าไว้อยู่ และไม่ได้สนใจรุ่นใหม่ที่ออกมา เพราะต้องการใช้ช่วงเวลาในการซื้อของถูก และนี่อาจเป็นจุดและจังหวะที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ห่วงเรื่องราคา การซื้อ iPhone สักเครื่องหนึ่งไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวใหม่ออกมาสู่ตลาด และไม่จำเป็นต้องรอตัวใหม่ก่อน หรือหลังการเปิดตัว ถ้าหากว่าคนที่จะซื้อไม่ได้อยากใช้รุ่นใหม่ล่าสุด ที่มีความแรงสูงสุด มีพื้นที่เก็บสูงสุด เมมเต็มแล้วช้าเกินไป ปัจจุบัน storage ที่เต็มที่อยู่ที่ 512 กิกะไบต์ซึ่งก็เหลือเฟือมากแล้ว แค่ 256 กิกะไบต์ถ่ายรูปทุกวันมาปีกว่าๆ เมมยังไม่เต็มเลย และช่วงที่เหมาะที่สุดในการซื้อ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดหลังจากการเปิดตัวก็คือ 1-2 เดือน เพื่อที่จะเช็คว่าเครื่องรุ่นใหม่มีปัญหาอะไรหรือไม่ หรือมีใครบ่นเกี่ยวกับเครื่องรุ่นใหม่หรือเปล่า โดย iPrice ได้แบ่งช่วงเวลาที่มักพบราคา iPhone ลดราคาเป็น 2 ช่วงด้วยกันคือ 6 เดือนและ 12 เดือนหลังเปิดตัว ซึ่งผลการสำรวจนี้ทำให้พบข้อมูลที่น่าสนใจถึง 5 ประการด้วยกัน ดังนี้ครับ จากผลสำรวจของ iPhone 7 ที่เปิดตัวเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งปัจจุบันมีราคาลดลงถึง 55% แสดงว่าต้องรอถึง 3 ปี หากจะซื้อ iPhone 11 ครึ่งราคาจากราคาเปิดตัว ส่วนใหญ่ราคา iPhone ทุกรุ่น เริ่มจะลดลง 6 เดือนหลังจากวันเปิดตัว แต่ก็มีค่าเฉลี่ยของราคาที่ลดลงเพียงเล็กน้อย โดยประมาณ 5% เท่านั้น หากคุณเป็นแฟนคลับที่คอยจับโมเดล รุ่นก่อนหน้าของ iPhone เป็นหลัก ส่วนใหญ่แล้วราคาจะลดลงโดยเฉลี่ย 16% หลังเปิดตัว 12 เดือน ตัวอย่างเช่น iPhone 11 เปิดตัว หมายความว่า iPhone XS จะมีราคาลดลงโดยเฉลี่ย 6% iPhone X คือรุ่นที่มีราคาลดลงมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆในตระกูล เพียงระยะเวลา 6 เดือน iPhone X มีราคาลดลงโดยเฉลี่ย 11% และหลังเปิดตัว 12 เดือน iPhone รุ่นนี้ก็จะมีราคาลดลงถึง 27% คาดเกิดจากการที่ Apple ประกาศหยุดการพัฒนา iPhone X หลังเปิดตัว 1 ปี โดยเปลี่ยนไปมุ่งพัฒนา iPhone XS แทน จากการสำรวจราคาลดลงของ iPhone นี้ คาดว่าใน 6 เดือนหลังการเปิดตัว iPhone 11 ราคาของ iPhone รุ่นนี้คงอยู่ในเกณฑ์ที่เหล่าแฟนคลับหาซื้อได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะด้วยราคาที่อาจลดลงโดยประมาณ 5% ก็ดี หรือการที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายมีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าแล้วก็ตาม และถ้าคุณเป็นหนึ่งในแฟนคลับที่ชื่นชอบเทคโนโลยีของ iPhone โดยไม่ได้ต้องการหามาครอบครองตามเทรนด์เพื่อใช้งานอวดโฉมในเร็ววัน คาดว่าอีก 3 ปีหลัง ราคา iPhone 11 อาจลดลงถึง 55% โดยมีราคาอยู่ที่หมื่นกลางๆเท่านั้นเอง หากตัด iPhone X ออกจากการสำรวจจะพบว่า iPhone 8 เป็นรุ่นที่มีราคาลดลงมากที่สุด หลังจาก iPhone X ที่ตัดออกไปถึง 39.41% หรือกล่าวโดยสรุปคือ iPhone ที่เปิดตัวก่อนหน้านี้ 2 ปี คือรุ่นที่มีราคาลดลงมากที่สุด ในปีที่ iPhone รุ่นใหม่ประกาศเปิดตัว แอดมินคิดว่าถ้า iPhone 12 เปิดตัวออกมาแล้ว มีหลาย ๆ อย่างอัปเกรดเยอะมากขึ้น iPhone รุ่นก่อนๆน่าจะลดราคาค่อนข้างมากอย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ หากใครที่จะซื้อ iPhone 11 รุ่นเก่าทางค่ายมือถือ ต้องจัดโปรโมชั่นพ่วงเน็ตรายเดือน และทำให้เครื่องราคาถูกลงอีกด้วย มันก็เหมือนกับการที่เราผ่อนเครื่องไปด้วย แถมยังได้อินเตอร์ใช้อีกด้วยครับ และอีกอย่างครับ ยังพอมีเวลาเก็บเงินกันอีกหลายเดือนอย่างแน่นอน เพราะ Apple ยืนยัน iPhone รุ่นใหม่ปีนี้ เปิดขายช้ากว่าเดิม โดย CFO ของ Apple เผยว่า ปกติแล้ว Apple จะเปิดขาย iPhone รุ่นใหม่ในช่วงปลายเดือนกันยายน แต่ปีนี้อาจเปิดขายช้ากว่าเดิมไม่กี่สัปดาห์ นั่นหมายความว่า iPhone รุ่นใหม่ปีนี้จะเปิดขายครั้งแรกช้ากว่าปกติ โดยรายงานก่อนหน้านี้เผยว่าอาจเปิดขายในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด-19 คาดการราคาล่าสุดของ iPhone 12 iPhone 12 128 GB ราคา 649 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 23,900 บาท ความจุ 256 GB ราคา 749 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 26,900 บาท iPhone 12 Pro ความจุ 128 กิกะไบต์ ราคา 999 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 31,700 บาท ความจุ 256 กิกะไบต์ ราคา 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 34,900 บาท ความจุ 512 กิกะไบต์ ราคา 1,299 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 41,200 บาท iPhone 12 Pro Max ความจุ 128 กิกะไบต์ ราคา 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 34,900 บาท ความจุ 256 กิกะไบต์ ราคา 1,199 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 38,000 บาท ความจุ 512 กิกะไบต์ ราคา 1,399 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 43,000 บาท เผยภาพชิ้นส่วนหน้าจอ iPhone 12 รุ่น 5.4 นิ้ว มีรายงานภาพถ่ายคาดว่าเป็นชิ้นส่วนของ iPhone 12 คาดว่าเป็นหน้าจอ 5.4 นิ้ว แต่ยังไม่แน่ชัดว่ารอยบากจะมีขนาดเท่าเดิมหรือเล็กลง ภาพชิ้นส่วนหน้าจอ iPhone 12 รุ่น 5.4 นิ้ว ภาพชิ้นส่วนหน้าจอนี้ถูกเผยในเว็บไซต์ Weibo ของจีน โดยเป็นชิ้นส่วนหน้าจอของ iPhone โดยรายงานเผยว่า ขนาดรอยบากจะเท่ากับ iPhone 11 แต่มีการขยายอัตราส่วนของขอบจอซึ่งอาจบางลงกว่าเดิม ภาพถ่ายดังกล่าวยังบอกเรื่องขนาดของรอยบากอย่างชัดเจนไม่ได้ แต่บูมเบิร์กใน Weibo เผยว่ารอยบากของ iPhone 12 รุ่น 5.4 นิ้วนั้น จะมีขนาดเล็กกว่า iPhone 11 Pro จอ 5.8 นิ้ว ประเด็นเรื่อง iPhone 12 รุ่น 5.4 นิ้ว ถูกให้ความสนใจมาก เนื่องจากเป็น iPhone เครื่องเล็กแต่ใช้หน้าจอเต็มขอบ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเปรียบเทียบกับเครื่องจำลองแล้วว่า iPhone 12 รุ่น 5.4 นิ้ว ขนาดพอๆกับ iPhone 8 iPhone SE รุ่นที่ 2 ส่วนเรื่องรอยบากนั้นต้องติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไร เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลเผยออกมาว่า รอยบากของ iPhone 12 นั้นจะมีขนาดเล็กกว่ารุ่นก่อนหน้า โดยบางข้อมูลเผยว่าจะมีการปรับแต่งของลำโพงให้ไปอยู่ที่ขอบจอ เพื่อให้รอยบากมีขนาดเล็กลงนั่นเอง แต่บางรายงานเผยว่า iPhone 12 จะใช้รอยบากเท่าเดิม แต่ก็อาจจะปรับลดตามขนาดหน้าจอ ข้อมูลทั้งหมดที่ถูกเผยแพร่ ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ แน่นอนว่าอาจไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมด ซึ่งก็รอติดตามหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ที่มา MacRumors ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ